เอาละครับท่านผู้ชมครับบอยเขมรนะฮะอิจฉาตาร้อนกินไม่ได้นอนไม่หลับครับทุกคนครับเมื่อได้รู้ข่าวนะฮะว่านายกของประเทศจีนนะฮะหรือว่าผู้นำหรือว่านะฮะท่านสีจิ้นผิงเนี่ยนะครับทุกคนนะจะซื้อข้าวไทยนะฮะ500,000 ตันนะฮะทำให้คุณบอยนี่กินไม่ได้นอนไม่หลับกระสับกระส่ายนะฮะบอกได้เลยว่าท้องอืดนะฮะนอนไม่ได้กินไม่ได้นะครับทุกคนนะเพื่ออืดพะอมนะฮะทำให้คุณบอยเนี่ยออกมาอัดคลิปทำคลิปนะฮะออกมาแซะคนไทยนะบอกว่าที่ประเทศไทยอ่ะข้าวกิโลละ5 บาทนะฮะมาม่ายังแพงกว่าอะไรประมาณนี้นะฮะคุณบอยไม่รู้ว่าไปเอาข้อมูลมาจากไหนนะครับบ่าวเต้ยพลก็ไม่รู้กับเขานะครับไม่รู้ว่าเขาอยู่ในโลกเดียวกันกับประเทศไทยหรือเปล่านะครับทุกคนนะเพราะว่าข้าวที่ประเทศไทยนะครับกิโลหนึ่งก็นะฮะ 12,000 13,000นะครับทุกคนที่บ่าวเต้ยพลรู้มานะฮะทุกคนนะคือตันหนึ่งอ่ะบ่าวเต้ยพลพูดผิดนะตันหนึ่งนะครับตันหนึ่ง 12,000 13,000นะครับไม่ใช่ถูกๆนะครับทุกคนนะแต่ที่เขมรนะฮะกิโลละ2 บาท 3 บาทนะครับทุกคนเนาะแพงหน่อยก็4 บาทแล้วส่งออกต่างประเทศไม่ได้เหมือนประเทศไทยนะฮะพอบอยเขมรได้รู้ข่าวมานะฮะ บอยเขมรกลัวหน้าแตกนะครับทุกคนนะ ออกมาทำคลิปนะฮะลงทุนแล้วนะครับทุกคนนะออกไปกลางทุ่งนานะครับทุกคนนะไปรีวิวข้าวนะฮะรีวิวทุ่งนาให้คนไทยได้ดูนะฮะบอกว่าข้าวที่เขมรเนี่ยก็มีดีเหมือนกันนะแล้วก็คลิปโม้คลิปคุยนะทุกคนว่าข้าวเขมรเนี่ยกิโล 7-8 บาทเขาบอกแบบนี้นะทุกคนนะ ถึงขนาดไปรีวิวตอนที่ชาวนาเขมรเนี่ย กำลังนวดข้าวทุกคนนะครับไปรีวิวขนาดนั้นเลยนะความที่อยากชนะความที่มั่นหน้ามั่นโหนกของคุณบอยนะฮะนะเขาไม่ยอมนะครับทุกคนนะตอนนี้ยิ่งคนไทยเนี่ยนะฮะได้ขายข้าวให้คนจีนนะฮะ500,000 ตันเนี่ยจีนจะซื้อเนี่ยนะครับทุกคนนะคุณบอยยิ่งนอนไม่ได้กินไม่ได้ทุกคนนะบอกได้เลยว่าหางนี่กระดิกเลยนะทุกคนนะทั้งหางทั้งหูนี่กระดิกทั้งหมดเลยนะฮะด้วยความที่นะครับอิจฉาตาร้อนของเขานะครับทุกคนนะแต่เจอพี่คนไทยคนหนึ่งนะพูดตอกหน้าคุณบอยเนี่ยสะใจมากครับทุกคนนะสะใจนะบอกได้เลยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูคลิปบางช่วงบางตอนนะฮะที่คุณบอยเนี่ยรีวิวนะครับทุกคนนะทุ่งนานะครับเนาะเพราะว่าอิจฉาคนไทยนะฮะที่ได้ขายข้าวออกจีนนะฮะ500,000 ตันนะครับผมนะตัวเองก็เลยนะฮะกลัวหน้าแตกนะครับนะกลัวหน้าแตกเพราะโดนต่อว่าหลายเรื่องนะ ตัวเองเคยขี้โม้ไว้เนาะนะครับว่าเนี่ย จีนกับกัมพูชาเนี่ยนะเป็นพี่น้องกันแต่คนจีนเขาไม่ได้พูดแบบนั้นครับคนจีนก็บอกว่ากัมพูชาเป็นแค่เพื่อนบ้านนะส่วนคนไทยคือครอบครัวเดียวกันว้านะฮะทุกคนนะคุณบอยนะฮะมาดูคลิปด้วยกันครับผมแล้วคิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันเข้ามาครับ
มึงฮะ ได้ข่าวว่า ข้าวโลละ5 บาทใช่ไหม ถูกกว่ามาม่าอีก ไหนบอกว่าปิดด่านแล้วดีราคาข้าว น โอ้โห ถูกกว่าบ้านกูอีก นะไปดูหน่อยไปดูหน่อย จริงหรือเปล่าวะ โลละ5 บาท ป้าโท บ้านกูยังแพงกว่านั้นเลยนะ
รู้ได้ไง ว่ากิโลละ5 บาท นี่มึงมาดูดิ เออ วันนี้เขาขายกิโล13-14 บาทแล้วโว้ย เออ มึงไปเชื่อใครไปให้ใครเขาจูงจมูกมาบอยอักเมกร้อง
นะครับทุกคนครับนะโดนคนไทยตอกหน้าครับผมนะ13-14 บาทก็บอกนะครับไม่ใช่นะฮะบอยมั่วนะครับทุกคนนะเดี๋ยวมาดูคลิปนี้ครับทุกคนนะมาดูคลิปนี้นะดูนี่ฮะ มันลงทุนมากนะทุกคนนะดูนี่ครับเนี่ย ครับ ลงทุนไปดูทุ่งนานะทุกคนนะ
แจ็คโม่บอก
เนี่ย
อันนี้ร้อนอ่ะ
นะครับทุกคนเดี๋ยวดูอีกคลิปหนึ่งฮะเดี๋ยวว่าทุกคนจะเปิดให้ดูนะครับทุกคนนะ ดูเนี่ยฮะ ลงทุนนะฮะขับรถนะครับทุกคนนะ
อากาศดี ดี หลังบ้าน
ไปทุ่งนานะเพื่ออยากเอาชนะคนไทยนะกลัวเสียหน้านะครับทุกคนนะดูนะ
เกี่ยว นะ โลเท่าไหร่อะข้าวบ้านมึงอะ
ดูดิ
ฮะ บ้านกูนะถ้าเป็น OM นะ ถ้าเป็น OM นะราคาประมาณ6 บาทกว่าๆนะ อันนี้เป็นไอ้ข้าวที่โน่นเขาเรียกอะไรวะ ไอ้ที่ใช้เวลาทำ3 เดือนอะ แต่ถ้าเป็นมะลิหรือ ลำดวน ราคาก็ประมาณ10 กว่าบาท เนี่ยสูบกันแล้ว
คิดดูนะครับทุกคนนะ
กำลังจะเก็บเกี่ยวกันแล้ว
ครับทุกคนนะ
นะ
คิดดูว่า เดินนะครับจนหอบแดกนะครับทุกคนต้องบอกแบบนี้นะด้วยความที่อยากเอาชนะด้วยความที่แบบว่า ทำยังไงก็ได้อยากให้แบบว่าเอาชนะคนไทยนะครับทุกคนนะนี่คือคุณบอยนะครับทุกคนนะลงทุนขับรถนะฮะเพื่อออกไปกลางทุ่งนาไปหาชาวนาที่เขากำลังนวดข้าวอยู่แล้วก็ไปถ่ายบรรยากาศทุ่งนานะฮะดูเดินนะเดินหารถนะฮะหอบนะฮะทุกคนนะเหนื่อยนะครับทุกคนนะแต่ก็เต็มใจนะด้วยความที่มั่นหน้ามั่นโหนกด้วยความที่อยากเอาชนะนะฮะพอรู้ว่าคนไทยเนี่ยนะฮะจีนจะซื้อข้าว 4-5 แสนตันนะฮะบอยเขมรเลยออกมาดิ้นนะครับทุกคนนะแบบ นะฉันต้องแบบ พูดง่ายๆต้องทับนะเกทับคนไทยประมาณนี้นะทุกคนนะครับแต่คนไทยเขาก็บอกนะวันนี้เขาไปขายกิโลละ 13-14 บาทนะฮะคุณบอยนะครับคุณบอยนะถึงแม้คุณจะพยายามยังไงนะแต่คุณนะฮะประเทศคุณนะทำไม่ได้เหมือนประเทศไทยหรอกนะ อย่าพยายามนะผมบอกได้เลยนะฝากถึงคุณบอยด้วยนะครับนะตลกนะครับทุกคน
อากาศดีดีหลังบ้าน
นะครับ
เราก็เกิดที่บ้านนอกนะก็เคยแบบ มาเนี้ยนะ แล้วคนกัมพูชาเขาก็อยู่กันประมาณเนี้ย
โอ้โห นะฮะ ลงทุนมากนะครับทุกคนนะลงทุนมากแล้วมีอีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวบ่าวเต้พลจะพาไปดูนะครับทุกคนครับก็คือคนเขมรนี่นะครับทุกคนนะเอาข้าวไปขายนะครับแล้วขายไม่ออกนะครับทุกคนก็บ่นพึมพำพึมพำนะพี่คนไทยคนนี้แปลนะฮะพี่เขาก็น่าจะเป็นคนที่อยู่ติดกับตะเข็บชายแดนเขมรและไทยนะครับทุกคนนะเขาก็แปลให้ฟังนะฮะบ่นขายข้าวไม่ออกครับทุกคนฮะเดี๋ยวไปฟังพร้อมๆกันบางช่วงบางตอนนะครับทุกคนครับ
ឯមកលក់ស្រូវគេអត់ទិញទេថ្ងៃនេះយន្តប្រុងព្រានឯមករោងម៉ាស៊ីនឯងឈ្មួញកលែងទិញលេងអីឥឡូវមកដល់បវលនៅតែអត់មានអ្នកទិញយ៉ាងបងរោងតឹងគេជប់យកហើយមិនមកទេយើង10គយន្តយើងនឹងតណាតណីទេមកគោលទៀតហ្នឹងថ្ងៃនេះចប់ហើយអ្នកស្រែ
กีชบติงกยัวตุซีเตา เขมรตามกัมพูชาออกมาจมว่ามาขายเขาเขาเศร้าซื้อโอ้ยเป็นตาสงสารเนาะบัดนี้ขายบ่ได้ เขากระถือขายกะบ่ได้เขาบ่ซื้อโอ้ตากไว้กินไป
แล้วนี่อะไรล่ะคุณบอยนะเขาบ่นพึมพำพึมพำนะฮะขายข้าวไม่ออกนี่มันคืออะไรนะประเทศเขมรไหมหรือไม่ใช่นะส่วนอีกคู่ผัวเมียนะฮะโอ้โหยกมือพนมมือนะอ้อนวอนนะฮะอยากให้คนไทยเนี่ยช่วยซื้อข้าวนะครับทุกคนนะโอ้โห นะคุณบอยนะ มั่นหน้ามั่นโหนกเหลือเกินนะฮะโอ้ลงทุนนะออกไปทุ่งนานะครับทุกคนนะขับรถไปกี่กิโลคุณบอยถามหน่อยนะขับรถไปกี่กิโลครับนะเพื่ออยากเอาชนะคนไทยเนี่ยนะเห็นคนไทยได้ดิบได้ดีมีคนจะมารับซื้อข้าว 4-5 แสนตันโอ้โหนะอิจฉาตาร้อนตาลุกเป็นไฟนะกินไม่ได้นอนไม่หลับระวังนะเครียดมากๆนะเครียดมากๆระวังนะจะลงกระเพาะนะคุณบอยนะฝากนะฮะคุณบอยฝากด้วยนะระวังนะครับเดี๋ยวจะเป็นลมเป็นแล้งเอาเดี๋ยวจะไม่มีนะตัวตลกให้คนไทยเขาขำนะครับคุณบอยอยู่ให้นานๆนะครับนะฝากทุกคนนะฮะคิดเห็นยังไงนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอบ่าวเต้ยพลเข้ามาครับนะบอกคุณบอยนะฮะอย่าพยายามนะพยายามไอ้เรื่องที่ไม่ ความจริงอะนะฮะที่ไม่เป็นความจริงที่คุณบอยพยายามปั้นเรื่องสร้างเรื่องขึ้นมาเนี่ยนะครับเพราะว่า โดนข่าวไทยเนี่ยนะทุกคนนะออกสื่อแต่ละวันเนี่ยนะเขาบอกว่าเขาไม่เชื่อถือนะข่าวของไทยเขาบอกว่าเชื่อถือไม่ได้เลยสื่อใหญ่ๆอะไรก็ตามแต่เขาทำทุกคลิปเขาบอกของเขานะเป็นเรื่องจริงนะครับทุกคนนะเป็นเรื่องจริงเฉพาะเขาคนเดียวนะแต่ว่าคนเขมรคนอื่นไม่รู้นะครับทุกคนนะเห็นแต่ละคนนะบางคนก็เทข้าวทิ้งก็มีนะครับทุกคนที่บ่าวเต้ยพลเห็นนะฮะส่วนคุณบอยก็บอกเขาเอาข้าวไปแช่นะฮะแช่แบบไหนนะแกะเป็นกระสอบแล้วก็เทลงบ่อน้ำนะครับเนาะเนี่ยอย่างคลิปเนี้ยนะครับทุกคนโอ้โหเลอะเทอะครับคุณบอยนะบอกได้เลยคำเดียวว่าเลอะเทอะนะฮะคุณคิดอยากเอาชนะคนไทยต้องลงทุนขับรถหลายโลเพื่อออกไปทุ่งนาเพื่อไปบ้านนอกไปตาม ชนบททุ่งไร่ทุ่งนาที่ชาวนาเขาทำนากันเลยเหรอนะลงทุนขนาดนั้นเลยนะอยากให้คนไทยได้เชื่อนะส่วนตัวผมไม่เชื่อคุณนะครับเอาตรงๆครับผมไม่เชื่อนะครับคุณบอยหยุดได้แล้วนะฮะนะอย่าหลอกตัวเองนะครับหลอกคนอื่นหลอกไม่ได้หลอกคนไทยเนี่ยเนาะเพราะคนไทยเขารู้นะครับทุกคนเนาะคิดเห็นยังไงครับพี่ๆคอมเมนต์กันเข้ามานะครับส่วนตัวบอยได้ผลแล้วนะฮะไม่เชื่อแน่นอนนะครับทุกคนครับคลิปวิดีโอนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผมสำบายดีครับผมสวัสดีครับ